สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Isuzu คิงยนต์สามแยกปักธงชัยนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เราก็เป็นโชว์รูมจำหน่ายรถใหม่นะครับ ทั้งรถปิกอัพ รถอเนกประสงค์ MU-X แล้วก็รถบรรทุก Isuzu ทุกรุ่นนะครับ วันนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ก็เป็นรถ 6 ล้อขนาดกลางนะครับ รุ่นยอดนิยมที่ขายดีมากๆเลยนะครับ เป็นรุ่น FRR 210 แรงม้านะครับ ช่วงสั้นนะครับ รถช่วงสั้นส่วนใหญ่ก็นิยมนำไปต่อพวกรถดัมนะครับ สองคันนี้นะครับเหมือนกันมากเป็นคู่แฝดเลยนะครับ คันหนึ่งเป็นเฟืองเร็ว ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นเฟืองช้านะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมครับ ว่าหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกันมากจะแยกยังไง ให้รู้ว่าคันไหนเฟืองเร็ว คันไหนเฟืองช้า และเฟืองเร็วใช้งานลักษณะไหน เฟืองช้าใช้งานแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ ครับและสำหรับคู่แฝด2คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นรถ6ล้อขนาดกลางช่วงสั้นนะครับ ช่วงสั้นแชสซีก็จะมีความยาวนะครับ วัดตั้งแต่หลังหัวเก๋งจนถึงปลายแชสซีนะครับ อยู่ที่ประมาณ 4.3 เมตรนะครับ หรือประมาณ 4 เมตร 30 เซนติเมตรนะครับ ก็อย่างที่แจ้งตอนแรกครับ รถไซส์นี้ก็นิยมมากๆนะครับสำหรับการนำมาต่อดัมไม่ว่าจะเป็นดัมหินดินทราย หรือว่าพวกดัมเกษตรคอกสูงนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคนะครับ สองรุ่นนี้ก็คือเป็นตัวเครื่องยนต์ที่มีแรงม้า 210 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์มีขนาดความจุกระบอกสูบที่ 5,193 ซีซีนะครับ แล้วก็ ใช้เกียร์ลูกใหญ่นะครับ ที่ติดตั้งอยู่ในรถ 6 ล้อใหญ่ แล้วก็รถ 10 ล้อเพลาเดียวนะครับ ที่เป็นรุ่น FVM 240 แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับทั้งเฟืองเร็วและเฟืองช้าก็จะใช้เกียร์ลูกเดียวกันนะครับ แต่ว่า จะต่างกันที่ ในเรื่องของอัตราทดเฟืองท้ายนะครับ ก็คือจำนวนของฟันเฟือง เดือยหมูและฟันเฟืองบายศรีที่อยู่ในเฟืองท้าย ซึ่งเราจะมองจากภายนอกไม่เห็นนะครับ จะใช้ซี่ฟันต่างกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่ผมแจ้งตอนแรกนะครับว่า รถเฟืองเร็วกับเฟืองช้าเนี่ยมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ เฟืองเร็วนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับการวิ่งถนนเรียบวิ่งหลังถนน นะครับ ไม่เน้นสมบุกสมบันนะครับเพราะว่า ในเรื่องของอัตราทดเฟืองท้ายนะครับ ที่มีการทดรอบเร็วนั้นนะครับเวลาเราวิ่งหลังถนนลอยตัวอยู่ที่เกียร์สุดท้ายแล้วเนี่ย รอบเครื่องยนต์จะต่ำเมื่อรอบเครื่องยนต์ต่ำทำให้การบริโภคน้ำมันเนี่ยน้อยลงไปด้วยนะครับทำให้รถเฟืองเร็วเนี่ย วิ่งหลังถนน ใช้เกียร์สุดท้ายเป็นส่วนใหญ่ก็จะ save น้ำมันนะครับเหมาะกับการวิ่งทางไกลๆเหมาะกับการ วิ่งทางเรียบ ที่ไม่สมบุกสมบันนะครับทีนี้ เรามาดูในส่วนของ รถ เฟืองช้ากันบ้างนะครับ รถเฟืองช้านะครับเหมาะสำหรับการวิ่งทางสมบุกสมบัน เหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องมีการ กำลังในการออกตัวสูงๆอย่างเช่นวิ่งบ่อดินนะครับอย่างเช่น วิ่งเข้าไปในไร่ในสวนนะครับที่เป็นทาง ขรุขระ ทางที่ไม่เรียบนะครับหรือไม่ใช่ถนนดำหรือถนนคอนกรีตนะครับอาจจะเป็น พื้นลูกรังพื้นที่เป็นดินทรายดินเหนียวอะไรต่างๆเนี่ยครับมีโอกาสที่จะจมมีโอกาสที่จะติดลมนะครับรถเฟืองช้าจะมีคุณสมบัติในการออกตัว ได้ดีมีแรงฉุดกระชากที่ดี ในช่วงเกียร์ต้นๆบวกกับอัตราทดเฟืองท้ายในรอบที่ช้านะครับทำให้ไม่ต้องเลี้ยงคลัตช์เยอะนะครับแล้วก็การออกตัวในเกียร์ที่1เกียร์ต้นๆนั้นนะมีแรง ฉุดลากหรือพาตัวเองออกจากอุปสรรคต่างๆได้ดีนะครับ ดังนั้นนะครับ ลูกค้า ควรจะใช้รถให้เหมาะกับ การใช้งานของท่านนะครับถ้าท่านใช้งานในลักษณะ สมบุกสมบัน บ่อดินเข้าไร่ นะไม่ได้วิ่งทางไกลนะครับ เฟืองช้าจะเหมาะนะฮะ แต่ถ้าท่านวิ่งหลังถนนส่งของไกลๆเฟืองเร็วจะเหมาะ นะครับ ทีนี้นะครับอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่า อย่างรถใหม่เนี่ย2 คันเนี่ยนะครับ คันไหนเป็นเฟืองเร็วคันไหนเป็นเฟืองช้าเพราะดูจากภายนอกเนี่ย หน้าตารูปทรงอะไรต่างๆเนี่ย ขนาดเหมือนกันทุกประการเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเราอยู่ภายนอก เราจะไม่รู้เลย เราดูตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเป็นรถเฟืองช้านะครับ จะมีสติกเกอร์ Max Torque อยู่ที่มุมตรงนี้นะครับ นี่เลย ตำแหน่งเดียวกับที่นั่งคนขับนะครับคำว่า Max Torque ระบุว่าคือรถ ช่วงสั้น 210 แรงม้าที่เป็นเฟืองช้า เหมาะกับการวิ่งบ่อดิน การเข้าไร่เข้าสวนนะครับ เฟืองเร็วจะไม่มีสติกเกอร์คำว่า Max Torque นะครับ นี่คือประเด็นที่ 1 ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ถ้ารถใช้งานเก่าไปแล้วสติกเกอร์ลอก อ้าวทีนี้จะดูยังไงล่ะ นะครับ ก็ต้องหาจุดดูที่อื่นนะครับ จุดดูที่2นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ แต่อันนี้ต้องเปิดรถต้องเข้าไปภายในรถได้นะครับ พอเราเปิดรถมานะครับ ฝั่งที่ไม่ใช่ฝั่งคนขับนะครับ ดูที่ด้านล่างของ คอนโซลหน้านะครับ มุมล่างของคอนโซลหน้า นี่จะเห็นป้ายชื่อนะครับ ป้ายชื่อของรถนะครับ หรือ nameplate นะฮะ จะระบุเลยนะครับ บรรทัดแรกแบบรถ เดี๋ยวผมส่อง แบบรถนะครับ FRR 90 HSXTU นะครับ แบบเครื่อง CHK1 TCS นะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 3 จะเป็นเลขเครื่อง บรรทัดที่ 4 จะเป็นเลขชัสซีนะครับสำหรับรถเฟืองช้านะครับ เราดูที่บรรทัดแรกนะครับ รถเฟืองเร็วกับรถเฟืองช้ารหัสจะต่างกันที่ ตัวหนังสือหลักที่ 9 นะครับ เดี๋ยวบอกก่อนนะ ว่ารหัสรถเนี่ยจะมี 10 หลักครับ เดี๋ยวผมนับให้ดูนะ ตั้งแต่ตัวแรกนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี 10 หลักนะครับ เราดูหลักที่ 9 ครับ ดูว่าเป็นเฟืองช้าหรือเฟืองเร็ว เพราะว่ารหัสตัวหนังสือกับตัวเลขจะเหมือนกันทุกประการ ยกเว้นตำแหน่งที่ 9 เฟืองช้า จะใช้ตัว T ครับในตำแหน่งที่ 9 T หมายถึง torque ที่แปลว่าแรงบิดนะครับ รถเฟืองช้าจะเน้นแรงบิด ที่สูงนะครับ จึงใช้ตัว T เป็นตัวบ่งบอกว่า torque เยอะ torque ดีนะครับ แรงบิดเยอะแรงบิดดี แรงบิดสูง ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่า เฟืองเร็วนะครับ ไปดูอีกคันหนึ่งครับ ตำแหน่งเดียวกันครับ เราก็มาเปิดประตูฝั่ง ซ้ายนะครับ ฝั่งที่ไม่ใช่ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ดูที่ nameplate ดูที่บรรทัดที่ 1 เลยนะครับ แบบรถ หลักที่ 9 อ้าว ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวชัดไหมเนี่ย หลักที่ 9 ไม่ใช่ตัว T แล้วนะฮะ เป็นตัว F นะครับ เป็นตัว F นะ ใน 10 หลักเนี่ยต่างกันที่หลักที่ 9 อย่างเดียว นอกนั้นตัวหนังสือตัวเลขเหมือนกันทุกประการ เฟืองเร็ว จะใช้หลักที่ 9 เป็นตัว F F ที่ย่อมาจากคำว่า fast fast แปลว่าเร็วนะครับ นะเพราะฉะนั้นเฟืองเร็วหลักที่ 9 จะใช้ตัว F นะครับ ดูอย่างนี้ครับ ดูแบบนี้ไม่เปื้อนดีด้วยฮะ ถ้าไปดูที่เฟืองท้าย ก็อาจจะดูได้ แต่เมื่อกี้เนี่ยรถใหม่เนี่ย ผมก็ก้มๆเงยๆดูที่เฟืองท้าย ก็หายากหาไม่ค่อยเจอง่าย ๆนะครับ และยิ่งรถเนี่ยใช้งานไปแล้วเนี่ย มันเปื้อนไปด้วยดินไปด้วยโคลนอะไรแน่นอนเลยช่วงล่างนะครับ เพราะนั้นยิ่งดูยากใหญ่ นะฮะสองจุดหลักที่ดูได้ก็อย่างที่ผมบอกไง นะครับ ดูได้สองที่หนึ่งคือตรงนี้ นี่เลย สติกเกอร์คำว่า Max Torque คือเฟืองช้ารถเฟืองช้านะครับ แล้วก็ดูที่ nameplate ของรถในห้องเก๋งในห้องโดยสารตำแหน่งที่พาไปดูเมื่อสักครู่นะครับ สำหรับท่านที่สนใจรถใหม่ป้ายแดง นะครับ รถบรรทุก Isuzu ทุกรุ่น สามารถติดต่อได้ที่เซลนัทเบอร์โทรศัพท์ 0895220077 นะครับ เป็น ID Line ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม พร้อมด้วยการกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ที่ผมจะลง ให้ท่านได้รับชมกันสัปดาห์ละประมาณ 2-3 คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ